สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับ หลังจากที่เราไปห้างครับผมไปซื้อเนื้อหมูมา ครับว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดสุกี้ครับผม อ่าเอ่อวัตถุดิบครับมีเนื้อหมู ผักตั้งชาย แล้วก็ผักกาดขาวครับพี่น้อง อันนี้ก็กระเทียมบักพริกครับผมไว้เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับผมนี่ น้ำจิ้มสุกี้ครับขวดน้อยๆ ไปซื้อมาในห้างแพง น้อยๆนี่ก็เลย อันดับแรกผมก็สิหมักหมูก่อนครับพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มนานครพนมนะครับผม อันดับแรกก็จะหมูครับผมก็จะเอาหั่นมาแล้ว เอาลงไปเลยครับหมัก ตามด้วยกระเทียมครับผมตามกระเทียมก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เทียมลงไปครับ ตามด้วย พริกไทยครับผม พริกไทยอย่างมันหอมๆ ครับ แล้วก็รสดีครับครับพี่น้องหาบ่ได้มันสิบ่นัว รสดี ครับ ตามด้วย ซอสหอยอย่างน้อยครับผม หมักเนื้อหมูให้มันนุ่มๆครับ ก่อนจะไปต้มครับผม ใส่น้ำซุป แซ่บๆน้ำตาลจักหน่อย ตามด้วย โอ้ซอสครับผม ซอสภูเขาทอง เบิดพอดีพี่น้องฟองไป ตามด้วยไข่ครับผม ไข่สองหน่วย ครับ ใส่ไข่ให้เนื้อมันนุ่มครับ เนื้อมันสิอ่อนมันสินุ่มมันสิแซ่บพอดีพี่น้อง สุกี้ครับผมหมักเนื้อไว้ เอาละ คนเนื้อบานพี่น้องใส่มือเลยมันแซ่บ ครับผม นี่ครับหน้าตา ของการหมักเนื้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาไว้ ประมาณสิบนาทีครับผมเดี๋ยวจะมาต้ม ติดตามขั้นตอนต่อไปวันนี้ผมจะตำน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง น้ำจิ้มมีบักพริกกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำ ซุปน้ำเดี๋ยวเบิ่งซีทานออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ น้ำจิ้มสุกี้ครับผม เพราะว่าใส่พริกกระเทียมนี่ให้มันมีรสชาติเผ็ดจักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้ ที่เพิ่นเฮ็ดมามันบ่เผ็ดครับผม มันก็รสชาติมันก็แซ่บอยู่แต่มันบ่เผ็ด เราอยากให้แซ่บให้นัวเราก็ต้อง เอามาปรุงใหม่เฮ็ดตามใหม่ครับ เพิ่มเติม ความแซ่บของเรา เรียบร้อยครับพี่น้อง ปรุงน้ำจิ้มสุกี้ นี่ครับ หลังจากเราตำบักพริก กระเทียมเรียบร้อยแล้ว เราก็น้ำจิ้ม สุกี้สูตรสำเร็จเทลงไปครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลจักหน่อยแน่ แล้วก็ ผงชูรสจักหน่อยครับผม ถ้ามีบักนาวก็ใส่บักนาวน้ำพี่น้อง บ่ได้มักสมมัน ครับผมติดตามต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจน้ำแน่ครับผม หลังจากเรา แช่เส้น หมักหมูเฮ็ดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับ มาหั่นผักได้พี่น้องนี่ครับผม ผัก เอ่อกาดขาว หั่นเตรียมเพื่อจะ กินสุกี้ครับพี่น้อง มาอยู่มากินด้วยกันนะพี่น้องคุยอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ครับผม เป็นกำลังแรงใจตีเตียนมาได้ครับอันใดดีบ่ดีก็ได้ คอมเมนต์มาพี่น้อง ครับ เฮ็ดน้ำซุป พี่น้อง มาอยู่มากินมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันนะพี่น้อง ของอยู่ของกินเฮา มาอยู่แดนไกล อยู่บ้านเมืองเพิ่น ก็หาเฮ็ดกินของบ้านเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าเฮ็ดการเฮ็ดงานมันเมื่อยมันเพลียเด้ เดี๋ยวสิได้เงินเพิ่น ได้แซ่บๆหาซื้ออยู่ซื้อกินได้พี่น้องอย่าซื้อไปขี้ที่เงินค้ำกำแก้วหามามันยากเพิ่นว่า เดี๋ยวพัก เรียบร้อยครับพี่น้องซอยผักซอยนั้นเรียบร้อย เตรียม ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮ็ดน้ำซุปนะครับพี่น้องเฮ็ดน้ำซุปด้วยบัดน้ำซุปสุกี้ครับ ใส่รสดีหน่อยพี่น้อง ครับ ใส่รสดี น้ำตาลพี่น้อง ครับ ให้มันน้ำปกติเขาเจ้าอยู่บ้านเฮานี่เขาเจ้าสิใส่น้ำมัน กระเทียมดองครับแต่ว่าอยู่นี่เฮาบ่มีน้ำกระเทียมดองก็ต้องใส่น้ำตาลแทน ใส่ปุ๋ยจักหน่อยครับ ขาดบ่ได้เด้นี่พี่น้องขาดนี่มันบ่แซ่บเด้บ่นัวเด้นี่ ครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยจักหน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมครับผม ให้มันเดือดจักหน่อยครับจังสิเอาหมูเอา ผักลงนะพี่น้องติดตามน้ำเดือดแล้วผมก็สิเอาผักลงก่อนนะพี่น้อง เอาผักลงไปลวกให้มันยุบแล้วก็ตามด้วยหมู ครับผม แล้วก็เส้นลงที่หลังครับผม เพราะหมูนี่ถ้าเราเอาหมูลงก่อนเอาผักลงที่หลังเนี่ย หมูมันสิแบบ อ่ามันสิสุกโพด มันสิเป็น บ่แซ่บนะพี่น้อง คือเราต้องเอา เอาผักลงก่อนพอมันยุบแล้วตามด้วยเนื้อหมู น้ำเดือดจักหน่อยปุ๊บเกาเส้นลงก็คือเรียบร้อยครับ เต็มหม้ออาญาได้พี่น้องครับ มากินมา ชิมน้ำกันนะพี่น้อง สุกี้สูตรหนุ่มนานครพนมเป็นยังไง รสชาติ มาลองชิมลอง ติดตามกันครับพี่น้อง นี่ครับ พ่อผักมันยุบลงแล้ว ผมจะตามด้วย เนื้อลงเลยครับผม ทั้งหมด เนื้อที่มันหมักไว้ ประมาณสิบนาทีแล้ว นี่ครับ ก็รอ จักหน่อยให้หม้อมันเดือด นี่ครับ พี่น้อง สีสันออกมาเป็นสุกี้ไปแล้วครับน้ำมัน เพราะว่ามันถือไข่ เป็นข้นๆจังซี่ รอให้มันเดือดจักหน่อยพี่น้อง ให้เนื้อเนื้อหมูมันสุก เนื้อหมูมันสุกปุ๊บ ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาเส้นลงเอาเส้นลงปุ๊บก็คือปรุงตักกินได้เลยครับพี่น้อง ครับติดตามต่อไปครับ หมูกระหดแล้วเริ่มสุกแล้วครับ สุดท้ายผมก็จะเอา วุ้นเส้นลงนะครับพี่น้องบาดนี้ วุ้นเส้นลงปุ๊บพอน้ำหม้อเดือดปุ๊บจักหน่อยก็คือปิดได้เลยตักกินได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วุ้นเส้น ว่าถ้าให้มันเดือดหลายเดือดด่วนเนี่ย ผักอยู่ท้องไต่มันก็สิเละครับพี่น้องเราต้อง นี่ครับ เอาเส้นลงไป เรียบร้อยครับผม เต็ม หม้อเอาเนี้ยบัดพี่น้อง นี่ครับ ผักอยู่ท้องไต่ อืมเนื้อหมูก็สุกพอดีพี่น้องนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องพี่น้องกว้างไป ติดตามครับมากินมาชิมที่สุกแล้วห้องมากินมาชิมด้วยกันนะพี่น้องนี่ครับ สีสันของสุกี้ สุกี้เมืองนอกด้วยพี่น้อง หาให้กินยากครับผม สุกี้เจแปนเพิ่นว่า นี่พี่น้อง มากินมาชิมด้วยกันนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย นี่พี่น้อง น้ำจิ้มสุกี้ครับผมราดลงไป ห่อนๆเลยพี่น้องสดห่อนๆน้ำกัน นี่ครับผม อืม ยอดครับพี่น้อง น้องห่อน แซ่บ สำหรับที่นี่ผมก็ขอฝากไว้สำหรับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ หนุ่มนานครพนมด้วยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ